สวัสดีครับพบกับตูนช่อง Hardcore Backpacker นะครับ ตอนนี้ตูนยังอยู่ที่นิวยอร์กซิตี้มลรัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก่อนอื่นเลยอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังเงินให้กับตูนนะครับกำลังใจอ่ะมีเยอะพอแล้ว แต่ตอนนี้ต้องการกำลังเงิน อยากจะให้ทุกคนเข้ามาดู เพราะว่าตูนตอนนี้ต้องการยอดพวกนี้เยอะมากๆนะครับ วันนี้ตูนจะพาทุกคนไปเที่ยวมหาวิทยาลัย ชื่อดังระดับโลก แล้วก็เป็น top ทางด้านกฎหมายที่สุดของสหรัฐอเมริกาและของโลกนะครับ ได้แก่ NYU หรือ New York University และ Columbia University ครับสองที่ ซึ่งตูนจะมีเพื่อนพาไปเที่ยวด้วยนะฮะ ตอนนี้ตูนมีของมานำเสนอให้กับทุกคนนะครับสำหรับคนที่ชอบการเดินทาง จะกี่วันก็ได้จะแบบสองวัน สาม วันหรือเป็นเดือนหรือเป็นปีแบบตูนก็ได้ เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศอะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะแบบไม่ขาดเลยคือของใช้ในห้องน้ำทุกคนต้องพกไปเป็นกระเป๋ากระเป๋าแล้วแบบบางครั้งอะมันเยอะมันหนักใช่ไหมแบบว่าบางอย่างแบบขวดอย่างเงี้ยมันแบบโอ้ยเยอะไปหมดเลยต้องพกหลายอย่างมากเลยก็ต้องมีนู่นมีนี่มีโลชั่นมีอะไรได้แต่ตอนนี้มีของที่ตูนอยากมา นำเสนอเลยนะครับ คือมันเป็นเจลอาบน้ำที่สามารถสระผมได้ด้วย แล้วก็อาบน้ำได้ด้วยนะครับ นั่นคือตัวนี้เลยแบรนด์ L'occitane นะครับ Cita Body and Hair Shower Gel นะครับของ L'occitane นะเขามี สองไซส์เลยนะที่เขาส่งมาให้ตูนเนี่ยเนี่ยคือเป็นไซส์เล็กขนาด เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร แล้วก็ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ซึ่งแบบเอาจริงๆมันเล็กมากเว้ย คือแบบมันมันเหมาะกับการพกพามาเห็นไหมนี่คือฝ่ามือตูนก็ไม่ใหญ่มากเนาะนี่ไงเห็นไหมเท่านี้ ปะ เออ นี่แหละเวลาไปต่างประเทศอะแล้วพกอะไรอย่างเงี้ยสะดวกที่สุดเพราะว่ามันยัดเข้ากระเป๋าง่ายนู่นนั่นนี่ใส่กระเป๋าแยกสบายมากเลยแล้วตัวเนี้ยเป็นตัวสำหรับ for men ยิ่งคนไหนเป็นผู้ชายนะแล้วแบบขี้เกียจพกหลายอย่างอะผู้ชายมันแบบทำอะไรง่ายๆอะอย่างตัวอย่างเงี้ยเวลาไปต่างประเทศอะต้องพกแบบแชมพูนู่นนั่นนี่เยอะไปหมดเลย แต่ตัวเนี้ยใช้ได้ทั้งผมแต่ผมก็สั้นๆเลยเนาะทั้งผมทั้งตัวนะครับตัวเดียวอยู่นะฮะ <coughs> แล้วยิ่งตัวเล็กตัวเนี้ยข้อดีของมันก็คือตูนจะต้องมีการเข้าป่าเข้าเขาแบบจะต้องแบบแยกกระเป๋าออกมาครับมันก็เลยแบบเฮ้ยจะพกทุกๆอย่างไปมันก็ไม่ได้ก็เลยเอาตัวเล็กตัวเนี้ยไปสะดวกสบายมากเลยอีตัวเนี้ยอืมพกขึ้นเครื่องบินก็ได้สมมติว่าแบบเราไปอยู่ใน airport เนี้ยครับเราต้องการอาบน้ำอย่างเช่นอยู่ในสิงคโปร์ airport แบบเราอยู่ยาวๆใช่ไหมเราก็พกตัวเนี้ยเข้าไปเลยจะได้แบบเออขนาดเล็กมันพกสามารถพกเข้า gate ได้นะครับสะดวกมากแล้วก็กลิ่นแบบผู้ชายผู้ชายเลยผู้ชายผู้ชายกลิ่นแบบ กลิ่นมันสดชื่นสดชื่นนะฮะมันกลิ่นแบบเย็นๆนะเวอร์ประมาณนั้นทุกคนหาซื้อได้นะครับที่ Shopee หรือ Lazada เดี๋ยวตูนจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะเออมีตัวนี้อีกตัวนึงเห็นไหมขวดเล็กพกพา ขวดนี้ก็พกพาได้ยัดลงกระเป๋าได้เลยคือแบบสะดวกมากนะฮะกลิ่นดีอ่ะชอบอืมแล้ว packaging ก็แบบสวยงามนะครับลองหาซื้อดูกันครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็อยากใช้ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้จริงๆแล้วอะถ้าแบบใครชอบกลิ่นแบบผู้ชายผู้ชายมันจะมีแบบผู้หญิงที่เขาแบบเฮ้ยแบบชอบกลิ่นแบบของผู้ชายอย่างเงี้ยก็อยากซื้อใช้ใช้เลยนะครับใช้ได้ อ้อเห็นไหมหอมมากจริงๆใช้เลยอืมกระเทยก็ใช้ได้ใครเป็นกระเทยซื้อได้นะครับอันนี้คือแบบพกไปต่างประเทศอะหรือพกไปต่างจังหวัดก็ได้นะครับไปขอบคุณมากครับสำหรับแบรนด์ L'occitane นะครับที่ส่งมาให้ตุนใช้และให้ตุนแบบว่าได้พกมาต่างประเทศในขนาดแบบเบาๆนะฮะ โอเคครับต่อไปเราจะไปเที่ยวกันที่ New York University ครับหรือ NYU ที่แรกครับไปแล้วครับเจอกันครับ ตอนนี้ตูนอยู่ที่ NYU นะครับแล้วก็อยู่กับเพื่อนชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยเร็ว
ชื่ออุ๋ยค่ะมาเรียน NYU ปริญญาโทด้านกฎหมาย
กฎหมายอะไรเอ่ย
กฎหมายระหว่างประเทศค่ะ
อุ๋ยเป็นเพื่อนที่ธรรมศาสตร์สมัยเรียนตอนป.ตรีนะฮะแล้วก็อุ๋ยก็มาเรียนที่นิวยอร์กได้กี่ปีละ
นี่เข้าปีที่สอง
คืออุ๋ยเรียนสองที่นะครับคือเรียนที่โคลัมเบียแล้วก็ที่ New York University วันนี้อุ๋ยจะพาตูนมาทัวร์มหาลัย Law School เขาบอกว่า top โลก
ใช
แต่ของเราก็
่
top ประเทศแล้วนะคือแบบว่ามหาลัยมันแบบไม่ได้อยู่ในรั้วเดียวกันใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่มีรั้วไง
ไม่มีรั้วด้วยเหรอ
จะเป็นตึกตึกของแต่ละคณะ
อืม แล้วก็มีถนนแบบเป็นถนนแบบ
เนี่ยก็แบบคันด้วยถนนเยอะแยะไปหมด
อ่านี่นะ New York University ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในห้องเรียน
ใช่อยู่ในตึกชื่อว่า Vanderbilt
แล้วอุยเรียนห้องไหนเนี่ย
ในห้องนี้ตอนเย็น
อ่า
นี่ห้องน้ำเป็นแบบ all gender restroom คือไม่แยกแล้วว่าจะหญิงหรือชาย ก็คือเข้าห้องเดียวกันหมด
เก๋อุ้ยไปไดสันนะอุ้ยเข้าห้องน้ำกัน
มิติใหม่มากค่ะ
ไปปะ มหาลัยในไทยต้องทำบ้างนะเอาไดสันนะเอาไปเป่ามันก็คือตึกเรียนนะครับทุกคนเหมือนแบบเออห้องเรียนเพราะว่าเรียนกฎหมายมันแบบไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรนึกออกปะ
เออ อืม
มีโต๊ะมีเก้าอี้ iPad พอจบเรียนได้ละจริงๆอุ๋ยอยู่กรุงเทพก็เรียนได้นะออนไลน์
เดี๋ยวนะ
แต่ แต่บรรยากาศมันไม่ได้ใช่ไหม
เออจริงๆ NYU มีหลาย campus นะ
ครับยังไง
มีที่เซี่ยงไฮ้ด้วยแล้วก็อาบูดาบีด้วย
เป็น NYU เลยนะ
ใช่ แต่คณะอาจจะไม่ได้เยอะมาก
อ่า ไปเดี๋ยวเราไปเดินคุยข้างนอกกันดีกว่า เมื่อกี้ตูนกับอุ๋ยก็เดินเข้าไปมาแล้วนะครับคือตัวคณะเอาจริงๆนะเราว่าเล็กนะเล็กใช่ไหมคือแบบถ้าเทียบกับนิติธรรมศาสตร์เราใหญ่กว่ามากคณะนะครับ
เล็ก แหม
มันก็เนาะ
เออ
เอออันนี้คือ
แต่มีตึกนี้อีกตึกหนึ่งข้างหน้า
อ่าตึกข้างหน้าอันนี้ก็ตึกเรียนเหมือนกัน
ก็หมดละเออ
อ่ะอุ๋ยอยากรู้จังเลยว่าการเรียนกฎหมายที่ประเทศไทยกับที่สหรัฐอเมริกามันไม่เหมือนกันยังไงไหนเล่าให้ฟังซิ
แต่ว่าหลักๆก็คือวิธีการสอนของที่เนี่ย คือที่นี่มันมีวิธีการสอนที่เรียกว่า Socratic method ก็คือแบบอาจารย์จะเน้นตั้งคำถาม ไม่ได้มานั่งเลคเชอร์หรือว่ามานั่งสอนแบบใส่ความรู้ให้เราอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่าเน้นตั้งคำถามแล้วก็ให้เกิดการ discuss กันในห้อง
เถียงกันได้ไหม
เถียงได้
เถียงกับอาจารย์ได้เลยเหรอ
ได้
หรอ
เยอะแยะบ่อยมาก
อืมคือเราอะได้รู้มาว่าที่เนี่ยไม่มีปริญญาตรีทางกฎหมาย
ใช่
อ่ามันยังไงเอ่ย
ก็คือ law school เนี่ยก็จะมีขั้นต่ำก็คือระดับปริญญาโทขึ้นไปเท่านั้น แต่ว่าปริญญาโทก็จะมี สอง โปรแกรม อันแรกก็คือที่เราเรียนอยู่คือ
อืม
Master of Law หรือว่า แอล แอล เอ็ม
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมปีเดียว ซึ่งส่วนใหญ่นักเรียนก็คือเป็นแบบนักเรียนต่างชาติที่มีดีกรีด้านกฎหมายมาแล้วในประเทศของตัวเอง
อ่า
อีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ เจ ดี ส่วนใหญ่นักเรียนก็คือเป็นแบบนักเรียนอเมริกันที่เขาจบปริญญาตรีด้านอื่น ๆมาก่อนแล้วค่อยมาเรียนโปรแกรม
อืม มีจบหมออย่างนี้ไหม
น่าจะม
มีโอ้
ีเออ
โอเคนะครับยัง
ก็คือจบอะไรก็ได้จบ
อืม
engineering จบ business แล้วก็แบบค่อยมาเรียน
อืม
เจ ดี
เรียนยากไหมถามจริง
เจ ดีก็จะเรียน สาม ปี จะเน้นแบบกฎหมายอเมริกันอย่างเดียวเลย
ๆแล้วของอุ๋ยเรียนยากไหม
ก็ยากนะ คือมันมี reading assignment เยอะ แล้วก็แบบเราก็ต้องอ่านก่อนเข้าเรียนอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์จะถามเราตอบไม่ได้ก็
เราก็จะกลายเป็นอีนางโง่
เออ ไม่อยากโชว์โง่
<laughs> ต้องอ่านไปก่อนทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่นิวยอร์กเพราะว่า
เพราะเราชอบนิวยอร์ก
อ๋อเพราะชอบนิวยอร์กตอนนี้อยู่ในวอชิงตันสแควร์ทุกคน
park นี้ก็คือสร้างเพื่อครบรอบร้อยปีของการเป็นประธานาธิบดีของจอร์จวอชิงตัน
อื ม
the first president
อ่ะลองดู
แล้วก็เป็นจุดสิ้นสุดของ Fifth Avenue ด้วย Fifth Avenue ก็จะมาสิ้นสุดที่
Fifth Avenue มัน
park นี้
มันมันเป็นถนนยังไงก็คือเป็นถนนหมายเลขห้า
ก็เป็นถนน Fifth Avenue เป็นถนนที่แบ่งฝั่ง East แล้วก็ West Side ของ Manhattan
อ่าตอนนี้คือเราอยู่ในแมนฮัตตันนะครับคืออยู่ตรงกลางก็เป็นย่านคนรวย
Fifth Avenue ไม่ใช่ย่านคนรวยทั้งเส้นนะ
อ้าวหรือไม่ใช่เหรอ
ย่านคนรวยมันแค่ Upper East Side
อ่าแล้ว law school ของอุ๋ยเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกาเลยใช่ไหม
ต้นต้นแหละ
ต้นๆแหละอู้ยทำมาแบบต้นๆแหละ
เขินเขิน
<laughs> เออเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวจะแบบว่า มาพาวอะไรกับเรื่อง ranking เอาก็ไม่ใช่เขาเขาก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเออเขาเรียนอยู่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคน
แต่ ranking มันก็เป็นแค่ตัวเลขแหละจริงๆแล้ว
ใช่
ดูแบบ curriculum ดูอาจารย์อะไรอย่างงี้ดีกว่า
คืออุ๋ยเลือกไทยๆก็คือเลือกมหาลัยจากหลักสูตร
หนึ่งคือเมืองก่อน
เอาหนึ่งเมืองก่อนเลย
ว่าเราอยากจะอยู่เมืองแบบไหนอยากจะอยู่แบบเมืองแสงสีนิวยอร์กหรือว่าอยากจะอยู่เมืองเงียบๆหน่อย
อ่า
ก็เลือกเอา
อืมแล้วตอนแรกที่เราเลือกไว้อะมีที่ไหนบ้างระหว่างนิวยอร์กกับที่ไหน
นิวยอร์กอย่างเดียว
นิวยอร์กอย่างเดียว นึกว่าแบบว่า
นิวยอร์กเท่านั้น
นึกว่าแบบดูแบบเอ้ยแกดูชิคาโกไว้ดู
ไม่ไม่
แคลิฟอร์เนียอะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คือตูนเนี่ยได้มาพักกับอุ๋ย เพราะว่าอุ๋ยอะอยู่หอในแล้วก็สามารถแบบอินไว้เพื่อนอินไว้ญาติมาได้เดือนละ เจ็ด วันเลิศไหมล่ะถ้าถ้าไม่มีอุ๋ยคือ สองหมื่นเก้าพันนะ
โฮสเทลคือแล้วแหละ
เจ็ด วัน สองหมื่นเก้าพัน เรื่องจริง นั่นโฮสเทลนะ อยู่กับอุ๋ยก็คือแบบเน็ตแรงเลิศอัพโหลดคลิปเลิศสิบนาที ห้าสิบกิกเสร็จ เออแล้วขั้นตอนการสอบเข้าที่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เอาสั้นๆคร่าวๆอือฮึ
จริงๆมันน่าจะเหมือนกันทั้งประเทศแหละก็คือต้องยื่นใบสมัครเราเล่น
มันก็ถูก
ก็ ก็คือมีผลสอบ TOEFL แล้วก็ต้องส่ง Statement of Purpose เพื่อจะบอกว่าเราเป็นใครมีประสบการณ์ยังไงทำไมถึงอยากเรียนที่นี่มีเป้าหมายในชีวิตอะไรหลังจากเรียนจบอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม แล้วอุ๋ยก็เขียนแบบว่าเออทำงานนู่นทำงานนี่อะไรมาบ้างแล้วก็
ตั้งแต่ เออ ประสบการณ์แบบด้าน academic สมัยเรียนเราทำกิจกรรมอะไรบ้าง
อ่า อ่า
แล้วก็เขียนแบบว่าประสบการณ์การทำงานมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสาขาที่เราจะมาเรียน
อ่า ใช้ ไอ เอล ได้ไหม
แล้วแต่มหาลัย
แล้วแต่มหาลัยด้วยโอ้ภาษาอังกฤษต้องอยู่ในระดับไหนเอ่ย
เออ ก็แล้วแต่มหาลัยจะกำหนด
แล้วแต่มหาลัยด้วยแต่ว่าที่นี่ต้องสูงมาก ฉันเดา ถ้า ไอ เอล ก็ต้องเจ็ดขึ้น ก็ต้องอยู่แล้วแกเรียนเมืองนอก จะมา ไอ เอล สองมันก็ไม่ได้ปะ
แต่ว่าถึงแม้ว่า TOEFL จะไม่ผ่านเกณฑ์บางมหาลัยก็อาจจะรับมาแล้วก็ให้มาเรียนแบบซัมเมอร์
อืม ภาษาอังกฤษเพิ่ม อ่า เพื่อนในคลาสเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็น่ารักนะ
มีคนประเทศอะไรบ้างอะ
ที่เราเจอเยอะๆก็คืออินเดียจีน
เกาหลีมีไหม
ญี่ปุ่นเกาหลีไม่ค่อยเยอะนะที่ NYU แต่ว่าโคลัมเบียเยอะ
อืม นั่นแหละค่ะ คือมหาลัยเมื่อกี้มันเราถ่ายมากไม่ค่อยได้ เพราะว่าเขาทำการเรียนการสอนกันอยู่ แล้วก็มีคนนั่งอ่านหนังสือกันเยอะ ถ้าเราเข้าไปถ่ายมันก็จะแบบไม่มีมารยาทเน้นดูแล้วก็ถ่ายได้นิดๆหน่อยๆนะฮะ แล้วก็ออกมาเมาตรงวอชิงตันสแควร์
นี่มีแผนที่คณะต่างๆของ NYU
คือมันอยู่กระจายมากเลยปะ
ใช่ แล้วก็มีอีกคณะหนึ่งอยู่บรุกลินก็คือ
อ่า
Engineering
อยู่บรุกลิน คือมันเป็นบล็อกบล็อกคือแบบว่า มันเหมือนแบบมหาวิทยาลัยในไทยมันจะแบบเขาจะอยู่กันแบบ campus จริงๆนึกออกปะแบบทุกอย่างแบบติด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 โรงอาหารของคณะคณะนี้นิติติดกับรัฐศาสตร์อะไรอย่างนี้แต่
อืม เออแล้วก็จะมีรั้วของมหาลัยใหญ่ๆแต่นี่คือแบบไม่มี
ใช่ อยู่ร่วมกับชุมชนไปเลยนะคะ
ใช่ เออแล้วก็ law school ของ NYU อ่ะก็เป็น law school แรกๆที่รับผู้หญิงเข้ามาเป็นนักเรียน
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าแต่ก่อนคนที่เรียน law school ก็คือผู้ชายแล้วก็เป็นผู้ชายที่แบบรวยๆด้วยอะ
เอาใหม่ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย
Yeah.
เอ่อนะฮะไปพาไปเดินเล่นกันอุ๋ยไหนมันเป็นยังไงบ้างเมาส์สิตอนตอนที่เรียนที่นี่เรียนด้านไหน
ก็เรียน law school แต่ว่าที่นี่จะไม่มีแบ่งสาขาเหมือน NYU ก็จะเป็น
อ่า
general แอล แอล เอ็ม แล้วก็ลงวิชาที่เราอยากเรียนเอง
อืม แล้วอุ๋ยลงเรื่องวิชาอะไร
เราก็เรียนแบบ investment law แล้วก็ arbitration
Arbitration คืออะไรวะ
อนุญาโตตุลาการ
อ่าวันหนึ่งนะฮะจะเป็นเป็นอนุญาโตระหว่างประเทศ
สาธุตรงนี้เราจะเรียกว่า
สาธุ
college walk คือเป็นแบบทางเดินที่ผ่ากลางแคมปัส
อือฮึ อือฮึเขามีกี่แคมปัสอะ
หลักๆเลยอยู่ตรงนี้ แต่ว่าจะมี
อืม
business school ที่แยกไปอยู่ประมาณห้าบล็อกถัดจากอันเนี้ย
อืม มีคนดังที่ไหนมาเรียนที่นี่ปะประธาน
เยอะแยะเลย law school อ่ะ
ประธานา ประธานาธิบดีอ่ะมีจบที่นี่ปะ
มี
ชื่ออะไร
ไม่รู้
ลืม
Alexander Hamilton ที่เป็น First Secretary of Treasury แล้วก็เป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญอะไรเงี้ย
คือใครอ่ะ
แล้วก็เป็น drop out ของที่นี่ เพราะว่านางต้องลาออกไปสู้กับ British สมัยที่แบบจะประกาศเอกราชอะไรเงี้ย
อืมเออดูเป็น campus มากกว่า
ใช
เอ็น วาย ยู เอ็น วาย ยู คือเหมือนแบบเอาตรงตรงตึกแถวแบบเป็นตึกแถวอะแกแล้วแบบอันนี้คือแบบเป็นเป็นแบบเป็นพื้นที่นี่คือเขาสร้างข้อมถนนเลยเหรอ
ใช่
เออเลิศเนาะใครอยากเรียนก็สมัครนะฮะอยากเรียนก็ต้องสมัครจับฉลากเอานะฮะ
เออ
ที่นี่กับ เอ็น วาย ยู ไหนเรียนยากกัน
เหมือนกันนะ
พอๆกันเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โหดเหมือนกันเนาะต่างชาติที่นี่อ่าอย่างที่อุ๋ยบอกว่าที่ เอ็น วาย ยู จะเจอคนคนจีนกับคนอินเดียเยอะที่นี่จะเจออะไรเยอะ
ก็เหมือนกันจีนอินเดีย
เหมือนกันอีก
แต่ที่อย่างปีที่แล้วก็มีพวกลาตินก็เยอะก็แอฟริกันก็เยอะเหมือนกัน
อืม คนไทยอ่ะ
คนไทยก็เยอะ
คนนะครับมีความเข้าใจผิดระหว่างโคลัมเบียกับโกโกลอมเบียมันสะกดไม่เหมือนกันนะฮะมันสะกดด้วยอ่าถ้าเป็นประเทศแต่สะกดด้วยตัว O แต่ถ้าเป็นสถานที่อื่นที่ไม่ใช่ประเทศอะสะกดด้วยตัว U เราจะพบอย่างเช่นใน British Columbia หรือ Columbia University ไม่มีประเทศโคลัมเบียไม่มีนะฮะมีเขาเรียกว่าประเทศโคลอมเบียสะกดต่างกันนิดเดียวเองอ่าไหนประวัติมันว่ายังไงบ้างมันก่อตั้งอะไรยังไง
ก็ที่นี่ก่อตั้งตั้งแต่ก่อนที่อเมริกาจะได้เอกราช
ก็คือแก่แก่กว่าประเทศ
ประมาณ แก่มาเออแก่กว่าประเทศอะตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดห้าสี่แล้วก็เดิมชื่อว่า
กรรมเลิศ
King's College New York เพราะว่ากษัตริย์ของอังกฤษก็มาเปิดให้อะไรอย่างงี้
แกมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเสียงดังมากเลยอ๋อ ambulance
นั่นแหละแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อหลังจากที่อเมริกาได้เอกราชจากอังกฤษสักพักหนึ่ง
อืม ก็คือเคยเป็นวิทยาเขตหนึ่งมาก่อน
ก็เป็นโคลัมเบีย เออ
อย่างนั้นโอบามาจบที่นี่นะเลิศนะเขานั่งผลิตแบบ president เลยนะส่วนของไทยอ่ะที่ไหนจ้าผลิตนายกรัฐมนตรี
ธรรมศาสตร์
ผิดจากจปร ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนจ๊ะอุ๋ย
เราอยู่ที่ตึกที่ชื่อว่าบูบินฮอลล์นะคะ มันมีความสำคัญเพราะว่าเป็นตึกที่มีการวิจัยและพัฒนาระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกของโลก ช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ที่ไปทิ้งที่ฮิโรชิมานางาซากินะ
อะไรประมาณนั้น
ก็คือตึกนี้เลย คนญี่ปุ่นคือแบบ
คือเหมือนรัฐบาลสหรัฐก็มาจ้างนักวิจัยของโคลัมเบียให้ผลิตแบบวิจัยเนี่ย
อืม อ่า
ก็มาทำกันที่ตึกนี้ โปรเจกต์นั้นชื่อว่า Manhattan Project
อ่า โอเค นึกออกแล้ว ถ้าพูดถึงชื่อแมนฮัตตันนึกออกแล้วตอนนี้ก็เป็นวิศวะนะครับ ไหนเพื่อนพามาดูอะไร
มันคือ Scholar's Lion สังเกตว่าจะเห็นซี่โครงของสิงโตตัวนี้ใช่ไหม ก็แสดงถึงความหิวโหย
ใช่
ซึ่งสิ่งที่มันหิวโหยก็คือความรู้
คำว่า scholar แปลว่าอะไร นักวิชาการ
Scholars ก็แบบเออ
สิงโตนักวิชาการ
ส่วนเราก็หิว
หิวกาแฟแล้ว เออแต่แบบที่นี่คือแบบเหมือนตรงไหนก็เป็นที่อ่านหนังสือทำงานได้หมดเลยอะตั้งแต่เดินมาตูนสังเกตนะว่า พื้นเฉยๆอะเขาก็เอาแม็กมานั่งแบบทำกันบ้านอ่านหนังสือกัน เนี่ยปิกนิกได้เห็นปะอ่านหนังสือใดๆ ตอนนี้ตูนก็เที่ยวสองมหาวิทยาลัยจบแล้วนะครับ ได้แก่อะไรบ้าง
เอ็น วาย ยู และโคลัมเบีย
โอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณอุ๋ยมาก thank you อุ๋ยมาก ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังเงินให้ตูนไม่ต้องกำลังใจฉันได้เยอะแล้วกำลังใจฉันมีมากพอแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอุ๋ยมาอีก เดี๋ยวอุ๋ยมาอีก สองสามคลิปเลยนะฮะไป บ๊ายบาย